ตอนนี้หลายประเทศยังคงฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วในประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมามีการนำเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับจนเป็นที่มาของผู้ผลิตวัคซีนนั้นก็จะขอมีการตรวจสอบประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ทั่วโลกยังคงมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่มีแนวโน้มที่จะแย่ลงเพราะถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายในประเทศอันส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจได้แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างนี้ นะครับถึงแม้ว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีการ พบ นะครับวัคซีนที่สามารถฉีดคนได้เพียงเข็มเดียวได้แล้ว นะครับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังคงไม่ดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ไปเริ่มต้นกันเลยนะฮะ ไต้หวันก็มีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายแรก ในรอบแปดเดือน รัฐบาลไต้หวันรายงานว่าพบผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า รายแรกนะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมในขณะที่ไต้หวันกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาด นะครับกลุ่มเล็กๆอย่างผิดปกตินะฮะในระดับท้องถิ่น หญิงวัย แปดสิบ ปีนะครับรายหนึ่งมีโรคประจำตัวเสียชีวิตหลังจากที่ติดโควิด สิบเก้า ในฐานะส่วนหนึ่งของกลุ่มผู้ติดเชื้อในประเทศที่มีความเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเฉินชิงชุงนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการระบุแบบนั้นในจีนมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้ลุกลามไปยังไต้หวันแล้ว ฝรั่งเศสตัดสินใจทำการล็อกดาวน์นะครับรอบสามสู้โควิด สิบเก้า นะครับประธานาธิบดีเชื่อมั่นนะประชาชนแม้ติดเชื้อเกิน สองหมื่น คนต่อวันก็ตามนะครับประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองนะครับของประเทศฝรั่งเศสนะครับปกป้อง การตัดสินใจของเขาก็ชะลอการล็อกดาวน์นะครับรอบที่สาม ใน วันเสาร์ที่ผ่านมาระบุเชื่อมั่นในศักยภาพของประชาชน ที่จะสามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ได้โดยยังคงบังคับใช้ข้อจำกัดต่างๆที่ยังไม่เข้มข้นสุดขีด นะครับแม้ว่ากำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในระลอกที่สาม และเผชิญปัญหาติดขัดในการจ่ายวัคซีนซึ่งหลัก ที่ฝรั่งเศสใช้ตอนนี้ นะครับเป็นหลักที่ใช้ในประเทศไทยโดยมีประเทศไทยเป็นตัวแบบไม่ใช้เป็นการยกระดับใช้ social sanction หรือการต่อต้านทางสังคมไม่จำเป็นต้องมีการล็อกดาวน์อีก นะครับในขณะที่อดีตอภิมหาเศรษฐีรวยที่สุดในโลกฟื้นไข้จากโรงพยาบาลหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ คาร์ลอส สลิมเจ้าพ่อธุรกิจโทรคมนาคมของเม็กซิโก นะครับหนึ่งในอภิมหาเศรษฐีของโลกออกจากโรงพยาบาลแล้วและกำลังฟื้นตัวดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากติดโควิด สิบเก้า นะครับจากการเปิดเผยของแหล่งข่าวใกล้ชิดกับครอบครัว นะครับในขณะที่ทีมผู้เชี่ยวชาญ นานาชาตินะครับขององค์การอนามัยโลกนะครับ ได้เข้าตรวจตลาดทะเลที่อู่ฮั่นนะครับต้นต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับรอยเตอร์ เอ เอฟ พี กับสำนักข่าว เอ พี รายงานตรงกันนะครับว่า <coughs> ผู้เชี่ยวชาญนานาชาติขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับเดินทางมาที่ตลาดสด หัวหนานนะครับซึ่งเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารทะเลสด นะฮะในย่านใจกลางเมืองอู่ฮั่นซึ่งเป็นต้นต่อการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า รอยเตอร์นะครับบอกว่าทั้งนี้พบว่าทีมผู้เชี่ยวชาญนานาชาติขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เดินทาง ถึงในช่วงบ่ายนะครับท่ามกลาง การรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น นะครับพร้อมกับเครื่องกีดขวางที่ถูกตั้งด้านนอกรั้วสีน้ำเงินสูงปิดล้อมรอบตลาดหัวหนาน ซึ่งเป็นแหล่งจำหน่าย อาหารทะเลในย่านใจกลางเมืองอู่ฮั่นซึ่งก็ ตอนนี้องค์การอนามัยโลกก็เข้าทำการตรวจสอบ ในเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า เจ้าที่แอฟริกาใต้ตรวจยึดยาเม็ดมหัศจรรย์อ้างนะครับสรรพคุณรักษาโควิด สิบเก้า ได้หาย เจ้าที่ศุลกากรประจำท่าอากาศยานนะครับ <coughs> หลักของแอฟริกาใต้ <coughs> ตรวจยึดยาเม็ดชนิดหนึ่งนะฮะจำนวนหลายร้อยเม็ด นะครับซึ่ง บางคนอ้างว่าสามารถใช้รักษา โควิด สิบเก้า ได้จากการเปิดเผยของตำรวจ สำนักงานตำรวจในแอฟริกาใต้นะครับเปิดเผยว่ายาเม็ดต้องสงสัยซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็น ไอเวอร์แมกตินนะครับมูลค่าหกล้านเรน หรือเกือบ สี่แสน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวประมาณสิบสองล้านบาทนะครับถูกยึดได้ที่สนามบินนานาชาติ โอ อาร์ ทัมโบใน โยฮันเนสเบิร์ก นะครับในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับถ้อยแถลงระบุว่าจับกุมผู้ต้องสงสัยหกคนตั้งข้อหาครอบครองยา ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนและนำเข้ายาโดยไม่มีใบอนุญาต นะครับเชื่อว่ายานี้ไม่มีทะเบียนนะฮะเหล่านี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในแบบยาเม็ดถูกนำบรรจุนะครับ นำเข้าใน <coughs> ในจุดประสงค์เพื่อจำหน่าย และจะถูกนำมาใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า สหราชอาณาจักรหรืออังกฤษตอนนี้ก็ปรากฏว่าเตรียมขอร่วมเขตการค้าเสรีนะ ซี พี ที พี พี สหราชอาณาจักรนะครับยื่นจะขอเข้าร่วมเขตการค้าเสรี ข้อตกลงที่ครอบคลุมนะครับก้าวหน้าสำหรับหุ้นสวนทางกับสภาวะเศรษฐกิจ นะครับ ซึ่งเป็นชื่อว่าเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกนะครับภายใต้แผน ยุคหลัง Brexit จากการเปิดเผยของนายกรัฐมนตรีบอริสจอห์นสัน ซึ่งรัฐมนตรีการค้าแห่งสหราชอาณาจักรเตรียมยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการ ขอสหราชอาณาจักรเป็นสมาชิกกลุ่มการค้าเสรีซึ่งเป็นตัวแทน สิบเอ็ด ชาติ นะครับ กลุ่มประเทศริมขอบนะฮะมหาสมุทรแปซิฟิก ในนั้นก็รวมถึงออสเตรเลียแคนาดาชิลีญี่ปุ่นเม็กซิโกและ เวียดนามฮะซึ่งก็เป็นการค้าเสรี ในขณะที่แก๊งนะครับอาชญากรใช้พาสปอร์ตปลอม นะครับ ซิลเวสเตอร์สโตโรนนะฮะดึงดูดลูกค้า <coughs> นะฮะแก๊งอาชญากรรมฮะ บัลแกเรียใช้พาสปอร์ตปลอมนะครับที่ชื่อซิลเวสเตอร์สโตโลนนะครับซูเปอร์สตาร์แห่งฮอลลีวูด ซึ่งเป็นที่รู้จักโด่งดังในบทนักมวยร็อกกี้ และนักรบแรมโบ้นะครับในการโฆษณาบริการปลอมแปลงพาสปอร์ตแก่ลูกค้า จากการเปิดเผยของอัยการสมาชิกสี่คนของแก๊งดังกล่าวถูกตั้งข้อหาในฐานความผิดก่ออาชญากรรมเกี่ยวกับการปลอมแปลงส่วนอีกสองคนถูกตั้งข้อหาในความผิดอื่นๆ อันอัยการระบุในถ้อยแถลงพาสปอร์ตที่ใช้ชื่อของสตอนโลนนะครับระบุว่าเป็นนักแสดงภาพยนตร์ร็อกกี้รายนี้เป็นชาว บัลแกเรียถูกพบระหว่างปฏิบัติการทำการตรวจค้นบ้านพัก ของสมาชิกคนหนึ่งในแก๊งฟรอปดิฟนะครับในเมืองใหญ่ที่สุดอันดับสองของบัลแกเรียนะฮะก็เป็นเรื่องแปลกๆฮะที่เกิดขึ้น เรื่องสุด สำหรับที่อินเดีย ปรากฏว่าอินเดียนั้นก็คุมเข้มการประท้วงกฎหมายปฏิรูปเกษตรกรรม นะครับตำรวจอินเดียคุมเข้มรักษาความปลอดภัยรอบค่าย ที่เกษตรกรนะครับมาปักหลักชุมนุมประท้วงต่อต้านกฎหมายปฏิรูปเกษตรกรรมฉบับใหม่ในขณะที่คนอีกหลายพันคน มาจะมาเข้าร่วมด้วยนะฮะซึ่ง อินเดียกำลังเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างหนักพอเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักม็อบก็มาตามสูตรเลยนะครับประเทศไหนเนี่ยโควิด สิบเก้า หนัก ประเทศนั้นม็อบมาตามสูตรนะครับในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ก็จวก นะครับ อี ยู นะครับเปิดศึกชิงวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่าไม่มีศีลธรรมนะครับคุมการส่งออกไปนอกกลุ่มนะครับองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ วิพากษ์วิจารณ์คำแถลงของ อี ยู ที่ประกาศควบคุมการส่งออกวัคซีนที่ผลิตในกลุ่มนะครับระบุมาตรการดังกล่าวเสี่ยงทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยืดเยื้อกว่าเดิมและส่งผลกระทบเลวร้ายต่อประเทศยากจนทั้งหลาย นะครับความเคลื่อนไหวมีขึ้นหลังจากที่ผู้ควบคุมกฎของ อี ยู นะครับอนุมัติใช้ วัคซีนของ เอสตราเซเนกากับ วัยผู้ใหญ่ทุกช่วงอายุโดยเชื่อมั่นว่าจะมีความป้องกันภัยแก่ผู้สูงอายุได้ด้วยคำแถลงของเจ้าที่องค์การอนามัยโลกมีจะมีขึ้น หลังจากที่คณะกรรมการ ยุโรประบุว่าพวกเขาเห็นพ้องกับแผนหนึ่งสำหรับวัตถุประสงค์ ออกวัคซีนโควิด สิบเก้า ของสหราชอาณาจักร นะครับในนั้นก็รวมถึงสหราชอาณาจักรโดยอ้างว่ามีความจำเป็นจะต้องดำเนินการเช่นนี้เพื่อเป็นการประกันอุปทานเพียงพอสำหรับคนของพวกตนเองสรุปก็คือว่า สหภาพยุโรปต้องการที่จะเอาวัคซีนฉีดเฉพาะพวกของตัวเองก่อนยังไม่ยอมส่งออกนะครับจึงเป็นประเด็นที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยออกมาประณาม แต่ประเด็นที่น่าเป็นที่ยินดีสำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตอนนี้ก็ปรากฏว่า พบนะครับวัคซีนฉีดเข็มเดียวประสิทธิภาพพุ่งถึง แปดสิบเก้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเคสป่วยหนักขณะที่สสบอสตันฉีดวัควัคซีนของไฟเซอร์สองโดส แต่ดันติดโควิด สิบเก้า นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่กับรอยเตอร์และ เอ เอฟ พี รายงานว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับบอกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัททดลองเฟสสามมีประสิทธิภาพถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าสำหรับคนไข้ป่วยหนักแต่แค่โดสเดียวสสรัฐแมสซาชูเซตส์นะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค นะครับครบสองเข็มแต่ปรากฏว่า ปรากฏว่า ยังพบผู้ติดเชื้อยังพบเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ นะครับ ซี เอ็น เอ็น รายงานว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันค่ายผลิตแป้งโรยตัวเด็กนะครับชื่อดังประกาศข่าวว่า วัคซีนโควิด สิบเก้า ของเขาสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพนะครับสามารถที่จะรักษาหรือป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ในเคสผู้ป่วยหนักถึงร้อยละแปดสิบห้า พบวัคซีนของจอห์นสันใช้แค่หนึ่งเข็มและไม่ต้องเก็บในอุณหภูมิเย็นจัดเหมือนไฟเซอร์และก็ไบโอเอ็นเทคและมีความป้องกัน โควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับที่มาจากแอฟริกาได้ถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเวลาวัคซีนไฟเซอร์กับไบโอเทคนะครับเกิดปัญหานอกจากมีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนในนอร์เวย์ ล่าสุดนะครับสสนะครับสหรัฐจากบอสตันนะครับยังติดโควิด สิบเก้า หลังจากที่ได้รับวัคซีนไปแล้วสองโดสตามลำดับซึ่งก็เป็นข่าวดี ที่เกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้ ในภาพรวม นะครับ เรื่องของการแย่ง นะครับเอาวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่เฉพาะในกลุ่มสหภาพยุโรปนะครับกำลังเป็นประเด็นที่องค์การอนามัยโลกนั้นออกมาประณาม นะครับการกระทำ นะครับ เพราะว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ซึ่ง ก็เป็นการกีดกันนะฮะให้ประเทศของตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์แล้วก็ประเทศที่ยากจนก็จะไม่ได้ผลประโยชน์องค์การอนามัยโลกต้องประณามเพราะอะไร เพราะถ้าว่าอย่างนั้นเนี่ย <coughs> ประเทศยากจนก็จะต้องมีคนล้มตาย จำนวนมากนะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็จะไม่หยุดถ้าไม่แจกจ่ายอย่างทัดเทียมซึ่งองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู เอช โอ มีการตั้งองค์กรกลางขึ้นมามี เพื่อที่จะดำเนินการแจกจ่ายวัคซีนอย่างยุติธรรมแล้วก็มีกระบวนการแจกจ่ายอย่างเป็นระบบ นะครับและก็งานวิเคราะห์นะครับที่องค์การอนามัยโลกออกมาเคลื่อนไหวในตอนนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ การกลายพันธุ์ <coughs> นะครับที่เกิดขึ้นในอังกฤษและการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นใน แอฟริกา ปรากฏว่าตอนนี้จอห์นสันแอนด์จอห์นสันได้มีการพัฒนา นะครับวัคซีนเพื่อสามารถป้องกัน โควิด สิบเก้า ได้ <coughs> นะครับไม่ต้อง ใช้ นะครับ อา อากาศที่เย็นจัดถึงขั้นติดลบเนี่ยนะติดลบเจ็ดติดลบสิบเจ็ดเนี่ยจึงจะสามารถรักษาไว้ได้นะครับรักษาวัคซีนไว้ได้นะก็เป็นทางออกที่ดี ในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้หลายประเทศยังคงฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วในประเทศไทย นะครับในช่วงที่ผ่านมามีการนำเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับจนเป็นที่มาของผู้ผลิตวัคซีนนั้นก็จะขอมีการตรวจสอบประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ทั่วโลกยังคงมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นยกเว้นสหรัฐอเมริกาที่มีแนวโน้มที่จะแย่ลงเพราะถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปแล้วก็ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายในประเทศอันส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจได้แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างนี้ นะครับถึงแม้ว่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันมีการ พบ นะครับวัคซีนที่สามารถฉีดคนได้เพียงเข็มเดียวได้แล้ว นะครับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกายังคงไม่ดีฮะสหรัฐอเมริกายังคงแทรกแซงกิจการภายในไปยังจีนแทรกแซงกิจการภายในไปยัง ทางรัสเซีย นะครับทำให้สถานการณ์โดยรวมของโลกนั้นไม่ค่อยจะดีนักนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะถอยไปได้อย่างไร เสียดายวันเวลา กว่าจะฟันฝ่ามามาตั้งไกล ผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใส แล้วทำไม หัวใจ จะหยุดฝัน เธออย่าเพิ่งอ่อนแอ แพ้ไม่ได้แปลว่าจบ สิ่งล้ำค่าที่พบคือประสบการณ์ ไม่มีนักสู้คนไหน ไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัล บางครั้งต้องแลกด้วยน้ำตา
หากเธอล้มฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝันคนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน หากเธอลากับวันร้ายร้าย หลับตาทบทวนความฝัน ฝันนั้นยังน่าใฝ่ฝันอยู่หรือไม่
ลองมองย้อนกลับไป ฝันเมื่อวันเริ่มต้น จำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ ถ้าเธอหมดแรงฝัน คนเรานั้นคงดูแคลนหัวใจ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้ จะยอมได้ไง จะทนอายหรือจะทนสู้
หากเธอล้ม ฉันจะคอยประคอง หากเธอร้องมาร้องไห้ที่ไหล่ฉัน